ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สบายดีป้าลุง สบายดีหมู่เพื่อนมาสู่ทุกคนพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาอึ่ง Family มื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดงานซอยป้าลุงคือเก่าพี่น้อง ไปเพิ่นไปก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเอาบันไดพี่น้อง บันไดไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นละ หลังจากที่ปาดไม้ไปแล้วเรียบร้อยวานนี้เนาะ หลานเขยบ่ได้มา มื้อนี้เฮาก็สิไปเข้าแบบแล้วก็สิเท ทำการเทเสาสองต้นทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดินทางเลยตอนนี้ เพราะว่าป้าลุงเพิ่นไปถ่าแล้วพี่น้อง กับหลานๆ สองคนเนาะ เพิ่นก็ขึ้นเหินพุ่นแหละ ไปวัดลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ วัดแก้งกระเบาใต้ เพราะว่าอาจารย์ใหญ่เพิ่นเสียเนาะ เขตแก้งกระเบาก็คิดว่าเพิ่นนั่นแหละใหญ่สุดเนาะ ก็มาเสียเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง พอดีวันลอยกระทงเนาะ ตัวที่ว่าเพิ่นบ่มีการจัดครบงานคือปีแต่เก่าเนาะพี่น้อง มีการลอยกระทงซื่อ เพิ่นก็ได้เสียจากไปแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้เนาะ ตอนรวมแล้วก็ 30-40 องค์เนาะ ทางแม่ขาวเนาะ แม่นบ่เมื่อคืนนี่เนาะ เดี๋ยวถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จักเวลาจักโมง เดี๋ยวถามช่างเพิ่นก่อน เพิ่นคือสิยังบ่ทันปลงง่ายดอกเนาะลุงแบะ ประมาณ 20 มื้อ ครึ่งเดือน เกือบเดือน จักโมงเพิ่นสิเอาวันให้แบะ 8
3-4 โมงแลงนี่นะ
อ๋อ บางคนก็ยังบ่ฮู้ซ้ำเนาะ ไปอยู่บ่เจ้าก็คืน
ไป
คนก็บ่อยากหลายปานใดเนาะ ยังบ่ฮู้ มันบ่ได้จักไปซัง สิซิงเฮาเนี่ยคู่ไป เดี๋ยวแนวมันแหละ <laughs> โอเค ก็สิตัดภาพมากินข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าว กินกับหยังเตอ ลาบหมู ข้าวอยู่ที่โรงเรียนมันเขาเว้นมาจาก
จักมันไป
โรงเรียน มันพักแล้วบ่มัน พักบ่
พัก พักมื้อเดียวนี่แหละ
นี่เราเซ็งนะ ลาบหมูสมผักพี่น้อง โอ้ ลุงกับป้าเฮ็ดถ่าน ซุมเฮากิน กินข้าวหลายช่วง เป็นเรื่องหนัก เตะอายนะครูบ่ อายนะครู หยอกผู้สาวโรงเรียน แล่นตบผู้สาวไปล้ม เสียหล่อหน่อยหนึ่ง
ถืกเขาจับ แล้วก็ของกับลักทุ่งเขา
ลุม
มาผัดพื้น
เดี๋ยวไป บายนมเขาก็ไปแล้ว เขาจะจับ อ้าว
แกะมาหลินกระดิก มันกระดิกนุ่มขึ้น เหลือไม่ความเลย มัน
งานบ้านหลานมาซอย ลูกของหลานนี่ขอโตโทรมาบ่ มัน ฮะ
โทรมา ได้บ่มีเน็ต
บ่มีเน็ต เพิ่นหยุดเฮียนมื้อนี้ ก็เลยมาซอยแม่ใหญ่เพิ่น พอแล้วมัน
ไม่ใช่ อันนี้เจ้าได้ตัดหยัง มีแต่ตัดไม้แบบไม้หยังธรรมดา
เฮ็ด แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกพี่น้อง
ม่วน เฮ็ดงานเด็กน้อยก็หลาย คนงานก็หลาย
กินอิ่มไหมเต้
เวลาได้นั่ง
ป้า หลายคน ถามน้อยผัวไปเรียกมันคนเจ๊
จ้ำแจ่วปลาแดก จ้ำแจ่วปลาแดก กินมะขาม
เอาลูกเขยไปใส่ชะโลมมาแล้ว ลูกเขยเช้าผู้เฒ่าก็ต่ออีกปุ๊บ
อยู่ไส
ไป
ไปละ
เอาพื้นว่างานแล้วลูกเขยปุ๊บตรงตรงตรง
นี่เด้อแจ่วปลาแดกเด้อ นี่เด้อ แซ่บแซ่บ นี่ความบ่ควร อันนั้นน่ะ
อยากเฮ็ดเองเอา
อยากถูกไผเฮือนตัวใหญ่บ่นะ
ปลาแดกเฮ็ดเอง
ได้ถังหนึ่งก็ได้ปะผู้ เอาปลาแดกไปนะ
ถังหนึ่งเขาได้ 10
ได้ 11 สอบ เอามาวานนี่
จะไปแดก ไปแลกบ่
เออ บ้านหลวงพงมาเอาไปแลกไปถังหนึ่ง
เขาเว้าแล้วว่ากูไปดงพุง ปลาแดกลาวนี่บ่ได้เหม็นนี่ เห็นบ่ กูก็ได้กินลาว กูจะให้ลาวสองสอบ
ไปแลกเนี่ยนะได้ดีกว่า ได้ 11 สอบผู้ถังหนึ่ง
ปลาแดกอันอีกูจะไปหายมันจะขม
เทเลยพี่น้อง ตอนนี้ หลานอยู่กับลุงอยู่เทิง แล้วเก็บมา แล้วคนต่อคนตีมันเก็บมาเช้านี้บัดนี้ นี่ เดี๋ยวเช้านี้ ไม้บ่งามปานใด แตกพี่น้องเอ้ย เทได้ครึ่งหนึ่ง ไม้เสียใจแตกใจเสือกหันไว้นะ โอ้ย เหลืออีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง เสาเทได้ครึ่งหนึ่งแตก แบบแตก ไม้บ่ดี ไม้บ่งามปานใด หลังร้านสูงบ่พอ ใส่ตัวช่วยอีก คันไดอีกพี่น้อง 4 เมตร เสา 3 เมตรปลาย 4 เมตร ตอนนั้นคือว่าต่อกันได้ หลังร้านได้บ่ ต่อ
ขี้ดินแล่นเข้าใน
อยู่ไสมันจะอยู่ลุ่มเทิง พอตัวเข้าเบิ่งเนาะ ร้านนี้งมปลานะ 5 เดือน 5 เดือนแล้วยังบ่ได้เงินเดือน เงินยังบ่ฮอดร้อย หาหมอแล้ว ลงมาคิด 4 เดือน 10 บาท ยามมื้อเช้าบาท ยามหนาว ยามเช้า
รับแก้วถึกแดดบ่ฮ้อนบ่
เอาไปตองหน่อย ใส่ตอง
แม่นเราไปเทใส่หน่อยหนึ่ง มันมีบ่อนเท
ฮะ นี่เลย นี่เลย
บอก บอก บอกไง
เออ มาลุ่มบ่ มานี่บ่
ได้บอกไง
เห็นบ่
ฮะ บ่นานี่
เทิงแล้วเนาะ
ฮะ
เทิงบ่ ลงมาแล้วหมดแล้ว เฮ็ดหยังตัว แล้วแหละพี่น้อง นี่ เครื่องมือเก็บแล้ว แล้วแหละ เก็บเครื่องมือพี่น้อง ไเก็บสายไฟ กล่องจับระดับนี่ เตรียมสิเมือเลยพี่น้อง ลุงเพิ่นยังกบไม้เสาดังต่ออีก เฮาก็สิเมือรับเด็กๆ พี่น้อง รับน้องแจ็ค แจ่ม พุทธศิลป์ เข้าโรงเรียนพี่น้อง 4 โมงตอนเนาะ สิเมือก่อนลุง สายไฟ ขึ้นรถลุงไปก่อน ปูนแล้วก็เฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกปูนแล้ว มันเวียกปูนแล้ว เทเสาสองต้นแล้วก็จบเนาะ กล่องจับระดับ บรรทัดนี่ นี่แหละ สปีด ถ่านหมดบ่ใส่บ่ได้พี่น้อง เอาเลื่อยมือมาตัดไม้แบบเมื่อกี้ ส่งเพิ่นก่อน ส่งเจ้าของบ้านเพิ่นก่อน นี่เจ้าของเฮือนเพิ่น เฮือนลูกสาวเพิ่น บ่เมือบ่เต บ่เมือเต มาเมือนำหลังบ่ บ่เมือบ่